สวัสดีตอนบ่ายๆ กินข้าวอิ่มแล้วกะ มายาว มานี่พา มาเก็บ กระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดงว่าสิมาเก็บแต่โดนๆกะ บ่มีเวลา เพิ่งจะมีเวลานึกออก หาเก็บกระเจี๊ยบไว้ไว้ถ้าต้ม สิลองเฮ็ดแยมเบิ่งนำ มายาลาบก็หลายว่าซั่นกองตีนอยู่
หมากไงโอ้หมากเฮีย ไม่เฮีย มันสิแห้งหมดล่ะ
อืม ปลูกเที่ยเดียวได้กินเบิดปีเบิดชาติเกิดเอาเอง
ปลูก บ่ได้ปลูกด้วยนี่
เอ้ยมันเกิดเองเด้ปลูกเที่ยเดียวแล้วมันก็
ปลูกแค่เดียวได้ ต้นต้นสามสี่ปีแล้ววะ
ในมันก็โลนมันก็ขึ้นเอง
โลนตลอดคืนเอาเอง
ขึ้นเอง
ฮ้อนแดด
แดดก็จะเป็นแห้งคัก
ดอกไง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ดอกไม้ยาลาบไม่ได้ตัดออก
เก็บตีน นี่แต่ ดอกใหญ่ๆ ตัดเอาตอนนี้ซะกันสิบ่แล้ว หอม
ตัดออกครึ่งเดียวก่อนก็ได้
อืม
เอ็นนี่ลงมาตัด
มื้ออื่นมันตัดคันตัดบ่แล้วตัดอีก
มันสิแก่บ่ได้ออกนะ
อ่ะ มาเก็บกระเจี๊ยบดอกหญ้า ดอกหญ้าก็งามคักงามแน่ เก็บ แต่ดอกใหญ่ๆ